นี่มันตะแกรงเหล็กรุ่นอะไรเนี่ย
โหยรุ่นเนี้ย XG-22 เลย
โหแล้วทำไมมันถึงใหญ่และหนาขนาดนี้
ที่มันใหญ่และหนาขนาดเนี้ยก็เพราะว่ามันมีขนาดความหนา 6 มิลลิเมตรเชียวนะ
ว้าว
ว้าวทำไม ตาเหรอ ก็จะมีขนาด 36 คูณ 101.6 มิลลิเมตรเลย
ไม่ตาคุณเพิร์ททำไมดำจัง
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
ข้างของตะแกรงอ่ะมันเป็นยังไงไหนบอกมาสิ
อ๋อสันตะแกรงอะเหรอ 7 มิลลิเมตรจ้า
อะไรคือ7 มิลลิเมตรไม่เข้าใจอ่ะ
7 มิล
ใช่
7 มิล
ใช่
7 มิล 7 มิลลิเมตรก็คือตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยถึงขนาดตรงเนี้ยเนี่ย 7 มิลลิเมตร
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
ใหญ่ๆขนาดนี้มันน้ำหนักเท่าไหร่หรอ
น้ำหนักประมาณ 55 กิโลกรัม
บ้านะ
จริงหนักมากเลยนะเห็นแบบเนี้ย
โอ้อย่างนั้นมันก็ต้องแข็งแรงมากใช่ไหมล่ะ
สุดๆไปเลยจ้า
มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
มันเอาไว้ทำพื้นทางเดิน พื้นงานระบบส่วนใหญ่นะที่ทำอ่ะ
เจ้าเหล็กตัวเนี้ยมันสามารถรับน้ำหนักกับสิ่งของสิ่งไหนได้บ้างอ่ะลองอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
ตั้งแต่คนเดินยันรถคันใหญ่ๆแบบรถเครนอะไรอย่างนี้เลยนี่ รู้จัก Transformer ป่ะคือแบบว่าใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ทำไมหรอ
คือแบบว่าก็ผ่านได้ฉลุยฉลุยเลย
บ้านะมันจะแข็งแรงอะไรขนาดนั้น
จริงๆสุดยอด
แล้วถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อได้ที่ไหนครับผมไอ้เหล็กตัวเนี้ย
เหล็กตัวนี้นะครับ ถ้าจะเอาคุณภาพเน้นๆดีๆเลยนะ Siampeerless ที่เดียว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เวอร์นะ
อ้าว จริงๆ ถามคุณอลิสเลย
จริงปะครับคุณอลิ
จริงๆค่ะไม่ได้ติดอะไรจริงค่ะการันตีค่ะมาตรฐาน JS ค่ะ
เวอร์ไปแล้วนะ
จริงๆ
ต้องซื้อที่ไหนครับ
Siampeerless ที่เดียว
อ๋อ อยู่ที่ไหนครับ แล้วแพงไหมครับเนี่ย
ไม่แพงถูกมากเนี่ย มาดูเข้ามาดูก่อนจริงๆ นี่ต้องเข้ามาดูเลย
พี่เบิร์ต
เดี๋ยวหยุดพูดเอง สามารถทัก inbox เข้ามาถามในเพจ Siampeerless ได้เลยนะจ๊ะ นี่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปขนไปพอ
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลสแล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.siamsteelthailand